นะครับผมเติมพลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงป่านะครับผม สาวน้อยอุ๋งอิ๋งกับน้องหยาดฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟนะครับผมน้ำจิ้มนะครับผม จุดไคลแม็กซ์จะอยู่ที่ป่านะครับผม ก็ให้น้องๆเติมพลังนะครับข้างหลังนั้นจะเป็นคุณยายทองกวาวนะครับเห็นไกลๆนะครับเมื่อกี้ ดูพี่กับน้องเขา อยู่ด้วยกันนะครับเนี่ยสองสาวนะครับ ดูอุ๋งอิ๋งกิน โอ้ฟังเสียงดิ อย่างฟินเลยครับเสียงเคี้ยวนะครับผม ก็ไม่ใช่อาหารหลักนะครับผมแต่ก็ให้กินเสริมนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวอาหารหลักก็จะมียาให้ทานนะครับผมในการกินเนาะนะครับในแต่ละวันนะครับผม เดี๋ยวลงป่าไปก็อิ่มน้ำสำราญกันทุกเชือกนะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยเนาะนะครับผม ตอนนี้ก็ อุ๋งอิ๋งนี่ก็ยังแบบ คือแบบต้องฝึกให้กินอาหารให้หลากหลายเนาะนะครับผม ลงป่ากันครับผมดู
Our drink. We want
มาถึงป่าเลยที่จะกินนะครับผมพากันเล่นนะครับเนี่ยดูอุ๋งอิ๋งนี่คลุกดินคลุกฝุ่นไปแล้วครับผมมันมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ยช้างน้อยกับ
Yes, guys, this one
ดินเนี่ยแบบ
this one big one.
เป็นอะไรที่ถูกกันมากเนาะนะครับผม
This big one is
จับดินโยนเล่นเฉยเลยนะครับเนี่ยแทนที่จะกินนะครับผมหยาดฝนก็เฝ้าน้องนะครับไม่ยอมไปไหนเลยนะครับผม ดูความป่วนของอุ๋งอิ๋งนะครับผม สงสัยพี่สาวจะเป็นห่วงน้องนะครับไม่ยอมไปกิน ไม่ยอมไปหาอะไรกินเลยนะครับผมยืนเฝ้าน้องนะครับยืนคุมนะครับเนี่ย
เอ
น้องสาวฉันนะครับ ใครก็ห้ามแตะนะครับนี่มันจะรักน้องมากเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่น้ำจ้า
แมวน้ำ
แมวน้ำเอาน้ำเอาน้ำนี่
เขาก็เล่นตามภาษาเขาอะเนาะนะครับผมดู ไม่สนใจใครแล้วครับผมนอนเล่นแบบชิวๆเลยนะครับผม หยาดฝนก็เฝ้าน้องนะครับผมโอ้แทนที่จะไปหาอะไรกินนะครับดิสงสัยเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วครับหยาดฝน อาจจะเล็มๆหญ้าใกล้ๆนะครับผมแต่ก็ยังห่วงน้องนะครับดู น้องก็ป่วนมากเลยนะครับนี่จะมุดใต้ท้องพี่สาวแล้วนะครับผม ก็เป็นภาพมุมน่ารักน่ารักของน้องนะครับผม อุ๋งอิ๋งสาวน้อยจอมแก่นนะครับเนี่ย ป่วนมากนะครับ พี่หยาดฝนก็ยืนคุมเชิงนะครับผมไม่ไปไหนเลยเนาะนะครับผม ดู ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอามุมน่ารักน่ารักของน้องนะครับมาให้ชมกันเช่นเคยเนาะนะครับผม ถ้าท่านใดชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะนะครับผมในทุกๆช่องทางเลยนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผม